รงการดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดร้านที่จะนำเสนอวันนี้เป็นร้านเป็ดย่างโอ้ยนี่ก็น่ากินเป็ดย่างจากร้านติ่งเป็ดย่างนะคะมีทั้งเป็ดย่างเป็ดพะโล้เนื้อนุ่มๆปีกเป็ดพะโล้ปากขาและเครื่องในมาพร้อมกับน้ำราดพะโล้แบบกลมกล่อมเลยคุณแล้วนอกจากนี้เขายังมีหมูกรอบมันน้อยแต่กรอบนานนะนี่แล้วก็มีหมูหมักหมูแดงหมักเครื่องนะคะอร่อยนุ่มไม่เหนียวมีให้เลือกทั้งบะหมี่หยกบะหมี่ไข่เส้นด้งเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว อืม อืม
ส่วนเมนูข้าวก็มีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบหรือคุณจะสั่งเป็ดเป็นตัวไหมแล้วจะให้เลาะกระดูกให้ด้วยก็ได้หรือถ้าคุณชนะอยากกินกระดูกก็เอากระดูกไปด้วยก็ได้เหมือนกัน
เออ ดี ดีผมชอบแทะกระดูกเฮ้ย กินเนื้อสิไม่เอากระดูก
ใครสนใจอยากจะสั่งนะคะถ่ายภาพเก็บไปเลยนะคะ1 2 3 แชะ
แชะ
ใครอยากจะฝากร้านก็ทำตามกติกานะคะเข้าไปใน inbox ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะส่งภาพสินค้าของคุณมาหรือว่าจะถ่ายคลิปมาไม่เกิน1นาทีก็ได้บอกรายละเอียดสถานที่ตั้งช่องทางจัดจำหน่ายและราคามาให้ชัดเจนเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะนำเสนอร้านค้าของคุณแล้ว
เอาล่ะครับบอกแบบนี้แล้วกันนะครับไทยรัฐทีวีของเราพร้อมที่จะ จับมือคุณผู้ชมผู้ประกอบการร้านค้าและเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ